ใหญ่มาก สวัสดีค่ะต่ายมาแปดริ้วนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรา เดี๋ยวมีรถ ร้านนี้ เตี๋ยวไข่แม่อีฟ เตี๋ยวไข่ต้มยำกะเพรากั้งไข่ปูกระเทียมอ๋อ คนละร้านอันนั้นขนมจีน เอ๊ะเจ้าของร้าน
จ้ะนี่ค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ signature ของร้านก็คือ
เป็นไข่มังกรแต่ว่าเป็นรูปปกติแต่ว่าเยอะๆก็จะเป็นไข่มังกรยักษ์
โอ้ไข่ใหญ่
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอไปดู
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวเรานั่งนี่กันนะคะ
แต่ว่าไข่มังกรยักษ์เรา แล้วนะคะ ค่ะ วิธีการปรุงก็
เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
อีฟค่ะ
อ๋อคุณอีฟนะคะ
เผามันเป็น
นี่ต่ายมาสาขาหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สาขาหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรคะถนนตรงนี้
ถนนหน้าเมืองซอย2ค่ะ
ถนนหน้าเมืองซอย 2
ค่ะใช่
ค่ะ
อันนี้เป็นข้าวเด้งกะละมังค่ะเป็นหมูเป็นชาม
โอ้แค่ชามนี้ก็น่ากินแล้วนะคะ อ๋อนี่เป็นหมูเด้ง
ใช่ใช่ใช่
ร้านเปิดมานานหรือยังคะ
ปีนี้ปีที่10ค่ะ
ปีที่10 แล้วนี่สาขาหนึ่งเลยมีกี่สาขาคะ
ปีที่10 สาขา 1 จริงๆมี4แต่ปิดสาขา2ไปเพราะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถลูกค้าโดนกรีดรถบ่อย ค่ะก็เลยปิดแล้วก็เหลือสาขา1สาขา3สาขา4ก็จะเป็นแค่3
อ๋อ
ค่ะ
มีแค่ในจังหวัดฉะเชิงเทราเท่านั้น
ใช่ใช่มีแค่จังหวัดอยากไปเปิดกรุงเทพแต่ยังไม่มีโอกาส
โอ้เห็นลูกใหญ่ๆในหม้อ
เนี่ยแหละค่ะไข่มังกร
โอ้
เดี๋ยวให้น้อง
อุ้ยใหญ่ขนาดนี้
เขาจะชำนาญใช่จาก3 โลค่ะ
หนัก 3 โลโอ้ปกติทานกันกี่คนคะ
ทานหมดไหมคะ ที่มาเนี่ยสถิติ5 คนยังไม่หมดเลยค่ะ
โอ้5 คนไม่หมด
ไม่หมดค่ะ
เดี๋ยวให้
มีเกือบหมดอยู่คนนึง
เทียบกับมือต่ายฝ่ามือ โอ้โหเดี๋ยวดูตอนใส่ชามใหญ่มากอันนี้คือไข่เบเบ <laughs>
อันนี้ใช่เบเบ
ไข่แบบปกตินะคะ
เอาไข่ลาวาก่อนนะคะ ไข่ลาวาก่อน
อันนี้นะครับ เป็นไข่ลาวานะคะ
ตวงอ๋อตวงหมูเด้งก่อน
ครับ
ให้ได้ทุกชามจะได้ปริมาณเท่ากันนะคะ
ใช่ครับ
หมูเด้งนี่ที่ร้านทำเองด้วย
ครับผม ก็ต้องใส่เบคอนก่อนครับ
อ๋อมีเบคอนด้วย
ครับผม
เกลี่ยหมูเด้งนะคะให้ได้รูปของชาม อ๋อไข่ต้มนะคะ มีลูกชิ้นหมู ค่ะ
แล้วก็น้ำซอสครับ
น้ำซอสสูตรของที่ร้านนะคะ
ครับผม ก็มีไข่ต้มแล้วก็เบคอนแล้วก็ลูกชิ้นด้วยครับ
อ๋อส่วนนี้คือส่วนที่จะมาปิดข้างบน
ครับ
นี่คือการทำให้เป็นลูกไข่ใช่ไหมคะ
ครับผม เป็นไข่ลาวานะคะ ทำให้มันสวยเลี่ยมๆนะครับ แล้วก็เขาจะไปลงน้ำนะครับ เอาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไปลงน้ำร้อนนี่ครับ
ค่ะชามหนึ่งนี่ใช้หมูเด้งประมาณกี่กรัมคะ
180ครับ180 กรัมครับ
อ๋อ180กรัม
ครับ
ลงไปต้มเลยนะคะ
ครับ
ต้มให้สุก
ครับประมาณ15 นาทีครับก็สุกแล้วครับ
โอ้ค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิด 8:30 ปิด 4:30 ค่ะ
เปิดทุกวัน
ทุกวันค่ะ หยุดอังคารสัปดาห์ที่2ของเดือน
อ๋อค่ะ
วันเดียว
ค่ะ หลังจากลวกสุกแล้วนะคะ
ใส่เส้นนะครับ
เป็นเส้นเล็กนะคะ
ครับ ตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ น้ำต้มยำใช่ไหมคะ
ครับผม ก็ต้องใส่ถั่วนะครับ
ใส่ถั่วลิสง
ครับแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็ใส่ผักชีนะครับ ก็ใส่ไข่น้อยหนึ่งครับ
พริกไทย
เกี๊ยวครับ
ค่ะเกี๊ยวกรอบ
ครับผม ก็มีน้ำซุปด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับคือเมนูไข่ลาวาเลยครับ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะวางที่โต๊ะกันตามน้องเขาไปเลย
นั่นตอนไหนครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับค่ะ
ไปดูไข่มังกรยักษ์กัน โอ้ยชามเบ้อเร่อเลย ชามนี้ใช่ไหมคะที่จะใส่ไข่มังกรยักษ์
ครับผม
โอ้ยชามใหญ่มาก
ตัดแล้วนะคะ
ค่ะ ใหญ่มาก หนักกี่กิโลคะ
3 โลครับ
หนัก3 กิโล
ต้มยำน้ำใสนะครับ
ค่ะใส่ถั่วลิสงคั่ว
กี่ต้นหอม
ต้นหอมผักชีค่ะ น้ำปลา
ครับก็เป็นน้ำตาล
ไข่มังกรจะเริ่มทำเมื่อ4 ปีที่แล้ว
4 ปีที่แล้ว
ใช่ก็จะเริ่มนับถอยหลังไปก็คือ4 ปีจากปีนี้นะคะ
น้ำมะนาว อย่างนี้กลัวไหมคะว่าจะมีร้านไหนไปทำเลียนแบบเรา
มันมีแล้วค่ะ
อ๋อมีแล้ว
ใช่มีแล้วค่ะแต่ก็เนาะมันไม่มีหนึ่งเดียวในโลกค่ะเราก็ต้องทำใจเราทำของเราให้ดีที่สุดเราก็จะอยู่ได้ยาวนาน
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ น้ำตาลทราย
ครับน้ำตาลทรายนะครับ
เอาน้ำต้มยำมาใส่ชามนะคะ
ตอนเปิดใหม่ๆใช้ชื่อตรงๆเลยว่าเตี๋ยวไข่เรามีลูกค้ามาจะเรียกเราแม่อีฟแม่อีฟตามที่ลูกเรียกก็จะเลยเป็นเตี๋ยวไข่แม่อีฟ
ต้องเดินระวังนะเพราะว่าชามใหญ่หนักมาก
หนีหน่อยหนีหน่อยจ้าหนีหน่อยจ้าหนักหนีหน่อยจ้า
ปกติกิน 4-5 คนแต่ไม่ได้กินคนเดียวนะอันนี้สั่งมาให้ดู ชามเนี้ย777 บาท ดูเมนู แต่จริงๆร้านนี้ขายหลายเมนูนะคะไข่มังกรยักษ์เนี่ยชามละ777 บาท ชามนี้ก๋วยเตี๋ยวไข่ลาวาชามละ110 บาท นี่เขาให้มีดมาด้วยมาหั่นไข่มังกรยักษ์เดี๋ยวชิมน้ำก่อนเป็นน้ำต้มยำน้ำใส รสจัดจ้านแล้วนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเค็มเปรี้ยวเผ็ดแล้ว อร่อยแล้วไม่ต้องปรุงแล้วนะคะ เดี๋ยวหั่นไข่ลาวาให้ดูก่อน อุ้ยน้ำทะลัก ไข่ลาวาไง นี่ไข่ลาวา ในไข่ลาวาจะมีไข่ต้มยางมะตูมนะคะแล้วก็มีลูกชิ้นหมู เป็นเส้นเล็กแล้วก็ราดน้ำต้มยำมา <laughs> มันเป็นก้อน เอามาตั้งวางไว้นาน ชิมแบบยังไม่ต้องปรุงนะคะสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมา กินหมูเด้ง รสชาติกลมกล่อมครบรสแล้วนะไม่ต้องปรุงเพิ่ม หวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดแล้ว อร่อย เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่รสชาติอร่อยเลยแหละ ตัวหมูเด้งก็นุ่มเด้ง หนุบ หมูเด้งก็อร่อยเลยแหละ ปรุงรสชาติมาดี ไม่ได้อวยนะอร่อยจริง คือหมูเด้งเขาไม่ได้มีแต่แป้งนะ เดี๋ยวต้องจัดการชามเนี้ยเนี่ย แต่ไม่ได้กินคนเดียวนะ อันนี้สั่งมาให้ดู มีหมูสับแล้วก็มีถั่วลิสง มีกระเทียมเจียว Happy Birthday เหมือนหั่นเค้ก ถ้าใครชอบเมนูนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ทุกวันศุกร์กดกระดิ่งนะคะ จะมีแจ้งเตือน ลูกใหญ่ดูหมูเด้ง อูเนื้อหนามาก เป็นเส้นบะหมี่นะคะ ไข่ต้มยางมะตูม แล้วก็มีลูกชิ้นหมูข้างในนี้ หมูเด้งหนาประมาณ ส่วนที่หนาที่สุดหนาประมาณ3 นิ้วได้ เดี๋ยวต้องประคอง
ตาย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาทานร้านนี้ประจำไหมคะ
ก็เพิ่งมาเหมือนกันนะคะ
อ๋อ เป็นคนฉะเชิงเทราหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะแต่อยู่บางน้ำเปรี้ยวค่ะบางน้ำเปรี้ยว
บางน้ำเชี่ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ๋อ บางน้ำเปรี้ยว ค่ะ หมูเด้งเนื้อแน่นด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้มีแต่แป้งนะ ต้มยำไม่หวาน เค็มนำ เปรี้ยว ไม่เผ็ดนะ เดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อโสธรกัน ใส่ถุงกลับบ้าน รายละเอียดของร้านแต่จะลงไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอน1 ทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ